ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับพี่ก็จะมาแจกรหัสในเกม Roblox ใน map Blox Fruits นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของรหัสฟรีๆและก็รหัสโหดๆนะครับพี่แนะนำเป็นคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่จะมานะครับเนาะก็คือแบบว่าแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับเนาะพี่ก็ไม่รู้นะครับเนาะว่าจะมีคนอยากได้หรือเปล่านะครับในส่วนของรหัสฟรีๆนะครับทุกคนเนอะก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของของฟรีๆหรือว่ารหัสฟรีๆก็ต้องเป็นคลิปนี้นะครับถ้าคลิปนี้เสียงพี่ก้องไปนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าพี่ขนของออกจากห้องจนหมดนะครับเนาะจะทำห้องใหม่นะครับก็เลยแบบว่าเสียงมันอาจจะก้องนิดนึง ไก่ต้านผลหมาจิ้งจอกงบเก้าบาทกำลังตีเผ่า วี สี่ ขั้นสิบด้วยมาสุ่มกันจะได้ไหมห้าสิบบาทได้รหัสมาแล้วนะครับมาดูกันมีผลหมาจิ้งจอกจริงๆด้วยมีหมัดแวมไพร์ด้วยเลเวล สองพันห้าร้อยห้าสิบ คุ้มมากห้าสิบบาทคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วร้าน ดี ซี Shop นะครับจดทะเบียนการค้าเป็นที่เรียบร้อยมีไก่ตันขายทุกรูปแบบโมจิตื่นผลช้างผลเสือเผ่า วี สี่ ครบทุกเผ่ามีบริการฟาร์มนะครับเนาะทุกอย่างหมัดแวมไพร์สมอเรือดาบคู่โอเด้งและกด game pass Roblox สุดคุ้มหากใครกำลังมองหาร้านดีๆกดเข้าลิงก์ใต้คลิปพี่มาเลยนะครับทุกคนเนอะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เข้าใจกันด้วยละกันนะครับทุกคนเนอะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับจะมีการแจกรหัสแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่มีรหัสเล่นหรือว่ามีแล้วแต่ยังไม่โหดนะครับเนาะก็ต้องเข้ามาดูคลิปเลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับจะแจกรหัสฟรีๆนะครับและถ้าคลิปนี้นะครับมีคนดูถึง เก้าหมื่น คนดูนะครับพี่จะมาแจกนะครับเนาะในส่วนของ ผลถาวรแบบฟรีๆนะครับอยากได้ผลอะไรสามารถเลือกได้หนึ่งผลนะครับเนาะแบบฟรีๆได้เลยนะครับทุกคนนะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของผลถาวรแบบฟรีๆนะครับก็ต้องทำตามกติกาด้วยแล้วกันนะครับก็แค่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมจากพี่เองนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะมารหัสที่พี่จะแจกวันนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับก็คือสำหรับรหัสที่พี่จะแจกวันนี้นะครับเนาะก็จะมีทางด้านของฮาคิครบนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็เป็นเผ่ามิงนะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็มีดาบคู่นะครับเนาะที่แบบว่าทำ mastery มาครบแล้วนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าครบจบในรหัสเดียวแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามีทางด้านของ ผลช้างด้วยนะครับเนาะและก็จะมีทางด้านของเงินเขียวเงินม่วงเยอะมากนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูละกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับโอ้โหมีคนมาหาเรื่องอีกแล้วนะครับเนาะก็ปล่อยเขาละกันนะครับทุกคนรหัสนี้นะครับสำหรับรหัสนี้นะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าจะอัพค่าพลังนะครับเนาะไปทางด้านสายผลนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเพราะว่ารหัสนี้เล่นผลช้างนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าจะมีทางด้านของดาบคู่นะครับเนาะแล้วก็เงินเขียวเงินม่วงเยอะนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของกีตาร์นะครับเนาะแล้วก็มีผลช้างนะครับที่แบบว่าไปทำมาแต่ยังไม่ครบนะครับเนาะยังเก็บไม่ครบเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็มีหมัดนะครับเนาะประมาณหกหมัดนะครับก็คือขาดแค่หมัดค้างคาวนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าผลช้างนะครับเนาะก็ไปทำมาเกือบครบแล้วนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของผลนะครับเนาะที่แบบว่าติดตัวมานะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าคนไหนได้รหัสนี้ไปก็คือโหจะจัดแน่นอนนะครับเนาะถ้าไม่ชอบผลช้างนะครับก็มีผลอื่นๆให้อีกนะครับทุกคนเนอะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของรหัสตัวนี้นะครับสำหรับรหัสตัวนี้นะครับก็จะมีทางด้านของดาบคู่เขี้ยวนะครับเนาะและดาบอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามีเยอะจะจัดเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของดาบนะครับเนาะก็มีให้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของรหัสนะครับเนาะที่พี่เคยเล่นนะครับเนาะก็จะบอกประมาณนี้แล้วกันนะครับเนาะเมื่อก่อนพี่เคยเล่นรหัสตัวนี้นะครับทุกคนก็น่าจะเห็นในคลิปพี่เยอะแยะมากมายนะครับเนาะรหัสตัวนี้พี่ไม่ได้ไปซื้อมานะครับพี่หยุดเล่นแล้วนะครับเนาะก็เลยแบบว่าเอารหัสตัวนี้มาแจกให้นะครับเพราะว่าพี่มี ไอ ดี ที่โหดกว่านี้นะครับแล้วก็รหัสที่โหดกว่านี้แล้วนะครับเนาะก็เลยแบบว่าเอามาแจกให้นะครับเนาะของนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าของแน่นแน่นอนนะครับทุกคน ของแน่นแน่นอนนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะรหัสตัวนี้นะครับสำหรับการแจกนะครับก็ง่ายนิดเดียวนะครับเนาะก็คือสำหรับรหัสการแจกนะครับก็แค่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับและถ้าคลิปนี้นะครับมีคนดู เก้าพัน คนดูนะครับก็ถือว่าแจกไปเลยนะครับเนาะกติกามีแค่นี้จริงๆนะครับ เก้าพัน คนดูก็แจกไปเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะส่วนผลในรหัสพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโหจริงๆนะครับทุกคนก็คือผลในรหัสนะครับก็จะมีทางด้านของผลเสือนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของผลเสือนะครับเนาะที่แบบว่ามีไปให้นะครับเนาะแล้วก็ผลอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับเนาะที่แบบว่ามีติดตัวไปให้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าได้รหัสตัวนี้ไปนะครับเนาะรับประกันเลยนะครับเนาะว่าจะสุดแน่นอนนะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ารหัสตัวนี้นะครับเนาะก็คือแบบว่า จะมีทางด้านของผลเสือนะครับเนาะผลพระก็มีนะครับเนาะและยังมีทางด้านของผลอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับเนาะสำหรับเรื่องผลนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับผลต่างๆนะครับเนาะก็มีติดตัวไปให้เยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็จะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับผลต่างๆนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของผลที่ติดตัวรหัสนี้ไปนะครับเนาะเรียกได้ว่าเยอะจัดๆเลยนะครับรหัสนี้ไปปั้นต่อแป๊บเดียวก็ถือว่าเรียกว่าเทพเลยนะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของผลนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของผลตัวนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะเพราะว่าผลนะครับเนาะในนี้มีเยอะมากนะครับแล้วก็รหัสตัวนี้ก็แจกง่ายๆนะครับเนาะ เก้าพัน คนดูสุ่มแจกในคลิปนี้เลยนะครับถ้าคนไหนไม่คอมเมนต์คลิปนี้นะครับก็ถือว่าจะพลาดมากๆเลยนะครับทุกคนถามว่าพี่จะแจกแบบไหนนะครับสำหรับการแจกนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแจกโคตรง่ายนะครับสำหรับการแจกนะครับก็คือแบบว่าจะเป็นการสุ่มแจกนะครับแล้วและพี่จะไม่ได้สุ่มเองพี่จะให้ เอ ไอ เป็นคนสุ่มนะครับพี่จะเอาคลิปนี้ไปให้ เอ ไอ นะครับและให้ เอ ไอ เป็นคนสุ่มให้นะครับโดนใครก็รับไปเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าคลิปนี้ไม่มีคอมเมนต์โดนใจนะครับคอมเมนต์ไหนนะครับโดนใครก็จะแจกให้เลยนะครับอย่าลืมทิ้งช่องทางติดต่อหาได้นะครับเนาะหนึ่งช่องทางด้วยแล้วกันนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าพี่จะมาแจกแน่นอนนะครับถ้าคลิปนี้ถึง เก้าพัน คนดูนะครับก็ถือว่าคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ละกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่บอกว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับบ๊ายบาย